สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะฮะทั้งทาง Facebook Fanpage และทาง YouTube Channel เลยนะครับกับโหราภาษากฎหมายกับผมกับทนายแบงค์นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปดวงการงานนะครับการงานอย่างเดียวนะประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องดวงการงานเนี่ยประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับท่านที่ทำดวงพิชัยสงครามกับผมไว้นะก็รบกวนนิดนึงนะขอเวลาสักนิดนึงนะรอนิดนึงนะเพราะว่าแต่ละดวงเนี่ยมันใช้รายเนี่ยอันนี้คือรายการคำนวณจริงๆอะเปิดผิดหน้าอันนี้มันคือรายการคำนวณนะครับของดวงพิชัยสงครามนะคือมันเยอะจริงๆใช้เวลาดวงหนึ่งเนี่ยมันประมาณสอง สองวันนะน่าจะได้นะครับคือแล้วทำเสร็จแล้วเนี่ยมันใช้เวลาแล้วหาเลิกอีกนะครับคือดวงพิชัยสงครามอะผมก็ทำเน้นไว้สำหรับคนที่อยากจะเอาไปส่งเสริมเรื่องการเงินแล้วก็การงานนะเพราะว่าผมบอกไว้ทุกคลิปแล้วว่าดวงประเทศไทยจะยังไม่ดีอย่างน้อยอีกสองปีนะครับ ก็จะพยายามหาอะไรที่มันเป็นรูปเป็นรูปธรรมอะแล้วมันใช้ได้จริงอ่ะกับดวงชะตาเรื่องการงานและการเงินผมก็จะจัดทำให้นะครับท่านไหนที่อยากรู้ว่าดวงวิชัยสงครามหรือยันพิชัยสงครามอ่ะดียังไงก็สามารถย้อนดูคลิปของผมได้นะคลิปยันวิชัยสงครามนะครับก็ดูแล้วก็ลองดูว่าสนใจไหมถ้าสนใจก็ติดต่อมาทำแผ่นดวงหนึ่งตกประมาณ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเรื่องที่สองที่อยากจะประชาสัมพันธ์ก็คือคราวที่แล้วเนี่ยคลิปดวงดวงประจำเดือนเนี่ยผมหลุดพูดไปคือสนุกไปหน่อยพูดไปในคลิปของคนราศีตุลนะครับว่าจะสอนดูดวงกันนะครับอันนี้เรียนตรงๆนะปกติผมไม่สอนนะครับแต่ว่าพอพูดไปแล้วมีคนติดต่อเข้ามาไม่น่าจะคนสองคนน่ะเออแล้วมีแล้วก็มีคนสอบถามเข้ามาด้วยนะครับ เรียนอย่างนี้เอ่อถ้าดูส่วนตัวถ้าเรียนส่วนตัวเนี่ยผมอาจจะคิดแพงจริงๆไม่ใช่แค่ผมหรอกทุกคนก็คิดแพงหมดแหละมันก็หลักหมื่นกันทั้งนั้นนะครับแต่ว่าผมอยากสอนเป็นคอร์สราคามันจะได้ถูกลงมีหลายๆคนมาเรียนคือผมจะสอนต่อเมื่อมีเรียนสี่คนขึ้นไปนะนะครับแล้วก็เอ่อค่าเล่าเรียนเนี่ย สี่พัน บาทไม่รวมตำรานะครับไม่รวมตำราที่ใช้แบบใช้เป็นตำราคล้ายๆกับคล้ายๆกับมันเป็นปฏิทินน่ะเออปฏิทินที่ทุกคนต้องมีนะครับส่วนเรื่องชีตอันนี้ผมจะแจกให้ทุกคนอยู่แล้วนะครับเรียนออนไลน์นะครับผมคิดค่าเล่าเรียน สี่คนละ สี่พัน บาทนะแต่ว่าต้องเกินสี่คนขึ้นไปนะครับเรียนสิบสองครั้งเอ่อเรียนตามตรงว่าถ้าจะเรียนด้วยกันนะครับผมจะสอนไปถึงดูดวงตัวเองได้เท่านั้นนะแต่ว่าถ้าจะประกอบอาชีพอ่ะมันต้องเรียนมากกว่านั้นซึ่งถ้าจะเรียนไปถึงประกอบอาชีพได้เลยนะครับผมจะสอนทั้งหมดสี่คอร์สนะครับคอร์สละ สี่พัน บาทแต่คนเรียนต้องเกินสี่คนเหมือนกันนะนะครับ ซึ่งก็แบ่งแบ่งเป็นเลเวลเลเวลไปแต่ถ้าจะเอาแค่ดูดวงตัวเองได้เนี่ยก็จะเรียนกันแค่คอร์สเดียวเท่านั้นแหละเรียนออนไลน์นะครับ เออผมเคยมีสอนนะไม่ต้องห่วงนะคือเรียนแล้วเข้าใจแน่นอนนะครับเอาล่ะไม่เสียเวลาแล้วเดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องดวงประจำดวงการงานประจำเดือนสองประจำเดือนกรกฎาคมนี้กันดีกว่าครับสวัสดีชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะฮะดวงการงานของชาวลัคนาราศีเมษจะเป็นอย่างไรบ้างมารับชมรับฟังกันนะฮะชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยนะครับมีดาวพระเสาร์นะเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะหรือการงานนะครับดาวพระเสาร์เนี่ย ผมพูดกี่ทีคิดว่าก็คงเหมือนกันหมดนะก็คือตอนนี้ดาวพระเสาร์เนี่ยมันโคจรอยู่ในเรือนกัมมะมันเป็นเกษตรนะครับคือจะว่าไปมันดีอะแหละผมก็พูดว่ามันดีทุกทีแต่ว่าชาวลัคนาราศีเมษถ้าดูภาพรวมเนี่ยเอาจริงๆแล้วก็ยังมีเรื่องราวอยู่มากก็เพราะว่าดาวพระราหูก็ยังโคจรอยู่ในเรือนกระดุมพระนั่นเป็นราหูค้นทรัพย์อ่ะเออ ถึงแม้ว่าการงานตอนนี้จะดังดีก็จริงแต่ดาวพระเสาร์เนี่ยมันก็เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความทุกข์นะกับเรื่องความ หนักหนายากเย็น ยังคงมีความลำบากนะครับแต่ว่าความลำบากในความหมายนี้ก็คือลำบากในเรื่องของหน้าที่การงานที่มันอาจจะแบบมีไม่ขาดมีไม่หยุดหรือเป็นงานหนักงานที่ทำให้เกิดความ หนัก แน่นแน่นหนาอะไรอย่างเงี้ยมีความอึดอัดใจบ้างนะครับอันนี้คือลักษณะของดาวเสาร์ทีเนี้ยท่านไหนที่ เป็นชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยจะสบายหน่อยถ้างานที่ตัวเองทำอยู่นั่นน่ะนะครับเป็นงานที่เกี่ยวกับผู้สูงอายุนะครับงานที่เกี่ยวกับของรีไซเคิลของมือสองของเก่าอะไรแบบเนี้ยไม่ไม่ได้รวมถึงเมียเก่าเพื่อนเก่านะโอเคไหมเออแต่หมายถึงแบบสิ่งของเก่าๆคนแก่ๆอะไรแบบนี้เนี่ยผู้สูงอายุอะนะเออแบบเนี้ยก็อาจทำให้การงานเนี่ยเบาขึ้นง่ายขึ้นบ้างแต่ถ้าเกิดว่าท่านทำงานประจำเนี่ย นะครับหรือทำธุรกิจส่วนตัวที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้เนี่ยนะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่อาจจะมีงานเยอะแล้วก็งานหนักงานมากหน่อยไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวเท่าไหร่แต่ก็มีไม่ขาดนะครับไม่ได้ลำบาก ถึงขนาดกับต้องตกงานนะเออโอเคนะเดี๋ยวเราไปดูอีกสารหนึ่งนะครับไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีเนี่ยนะครับจะบอกอะไรกับดวงการงานของชาวลัคนาราศีเมษบ้างกับดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผมจะเปิดแค่สามใบนะเพราะเราถามคำถามเดียวนะครับใบที่หนึ่งนะครับเป็น หนึ่งถ้วยนะครับใบที่สองนะครับเป็น เอ่อ Chariot นะครับใบที่สามนะครับเป็นปิ้งเป็นสองสองไม้เท้านะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไพ่ขึ้นมาให้ดู เดี๋ยวขอติดแถบแม่เหล็กก่อน อืม เอาล่ะนี่ก็คือหน้าไพ่ของชาวลัคนาราศีเมษนะครับใบที่หนึ่งเนี่ยนะครับคือไพ่หนึ่งถ้วยนะครับใบที่สองคือ Chariot นะครับและใบที่สามคือสองไม้เท้านะครับ เอ่อชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยนะผมพูดรวมเลยแล้วกันสำหรับสำหรับทั้งเรื่องของดาวแล้วก็ไพ่ยิปซีของคนในสามรูปแบบนะครับทั้งคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจคนที่เป็นพนักงานประจำแล้วก็คนที่ยังคงว่างงานอยู่นะครับ จริงๆอ่ะดาวพระเสาร์เนี่ยเดินลักษณะแบบนี้ชาวลัคนาราศีเมษอ่ะไม่ค่อยได้ตกงานหรอกส่วนใหญ่มักมีงานส่วนใหญ่มักได้งานทำนะเว้นแต่ว่า ดาวเนี่ยหรือดวงประจำตัวของท่านเองเนี่ยมันเสียแท้ๆเลยอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องมาดูหาวิธีการแก้กันมาทำดวงพิชัยสงครามกับผมก็ได้นะครับเผื่อว่าจะช่วยส่งเสริมเรื่องการงานให้ดีขึ้นนะครับ ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยในเรื่องการงานตอนนี้ค่อนข้างที่จะดีนะได้รับการดูแลได้รับการเอาใจใส่นะทำอะไรก็ทำด้วยใจหรือมีคนช่วยเหลือเราเนี่ยก็ช่วยด้วยใจงานที่ได้มาหรืองานที่ทำออกไปเนี่ยนะครับก็มีคุณภาพที่ดีนะทั้งในเรื่องของงานในเรื่องของอารมณ์เรื่องของความคิดความรู้สึกความสร้างสรรค์เนี่ยดีหมดนะครับ มีความ ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยนะ จะว่าไปก็ มีถ้ามีโอกาสได้เดินทางบ้างก็ดีนะครับเป็นช่วงเวลาที่ท่านอาจจะแบบได้พบเจอสิ่งอะไรใหม่ๆได้ ไปในสถานที่ที่ไม่เคยไปได้เจอคนที่เราไม่รู้จักนะครับแล้วก็ชาวลัคนาราศีเมษท่านทุกท่านเนี่ยทั้งสามรูปแบบนี้นะทั้งทำธุรกิจส่วนตัวเป็นพนักงานประจำหรือตกงานอยู่จริงๆเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการจะเริ่มต้นทำอะไรของตัวเองใหม่เพิ่มเติมนะครับคือต่อให้มีธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมองหาลู่ทางในการขยับขยายแต่ว่าคงไม่ได้ขยับขยายอะไรที่มันยิ่งใหญ่มากนักแต่ก็เหมือนกับระดับหนึ่งอะระดับหนึ่งอะระดับที่สามารถจะขยายกิจการของตัวเองออกไปให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นคนที่เป็นพนักงานประจำอะกับยังว่างงานอยู่ผมว่าลองหาอะไรทำเล็กๆน้อยๆดูนะครับเผื่อว่า ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันจะสามารถต่อยอดไปในทางที่ดีในอนาคตได้นะครับเอาล่ะนี่คือภาพรวมดวงการงานของชาวลัคนาราศีเมษครับสำหรับท่านที่ชมคลิปนี้แล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับคือกดแชร์เนี่ยสำคัญนะเพราะว่ามันทำให้คลิปผมเนี่ยจะได้มีคนอื่นได้ฟังนะครับเผื่อว่าเป็นกุศลเนี่ยท่านก็จะได้กุศลในการกดแชร์ไปด้วยนะครับแล้วท่านที่ติดตามดูทาง YouTube Channel นะครับรบกวนกด Subscribe ติดตามไว้ให้ด้วยนะครับจะได้รู้ว่ายอด Subscribe ยอดการติดตามมาเท่าไหร่แล้วก็ที่สำคัญเวลาผมมีคลิปออกมาจะได้รู้กันนะครับปิดท้ายเรื่องของคนที่อยากเรียนนิดนึงนะครับท่านที่อยากเรียนเนี่ยนะสี่คอร์สเนี่ยผมพูดถึงอะไรบ้างก็ผมคงจะแบ่งเป็นโหราศาสตร์ขั้นปฐมภูมิทุติยภูมิตติยภูมิแล้วก็การให้ฤกษ์นะครับเป็นแบ่งเป็นสี่คอร์สนะขั้นปฐมภูมิเนี่ยคอร์สแรกทุกคนต้องเรียนถ้าใครที่ไม่เคยมี ประสบการณ์เรื่องของการเรียนเลยนะครับไม่มีพื้นฐานเลยเนี่ยต้องเรียนขั้นปฐมภูมินะเรียนแล้วจบแล้วก็สามารถที่จะทำนายดวงตัวเองได้ไม่ต้องห่วงนะครับส่วนท่านไหนที่อยากจะเอาไปประกอบอาชีพเนี่ยก็อาจจะต้องเรียนขั้นทุติยภูมิกับตติยภูมิไปมันจะมีอะไรบ้างคือขั้นผมก็ตั้งชื่อขึ้นมาแหละให้มันดูดีนะไม่มีอะไรหรอกขั้นทุติยภูมิเนี่ยก็คงจะเป็นเอ่อเรียนขั้นลึกเข้าไปหน่อยก็จะมีเรียนพวกดวงนวางอ่ะตียางนะครับเรื่องของ ดาวเสวยดาวแทรกพวกนี้วิธีการแก้ไขดวงด้วยนะครับส่วนโหราศาสตร์ขั้นตติยภูมิเนี่ยผมก็จะสอนไปถึงเรื่องของสุริยญาตินะครับสุริยญาติก็คือการเดินของดาวนะครับว่าดาวแต่ละดวงเนี่ยมันเดินกันยังไงนะครับเรียนไปแล้วเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าเอ่อ เรื่องโหราศาสตร์ไม่ใช่เรื่องของความเชื่อนะครับมันเป็นเรื่องของเหตุผลแล้วก็เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์เข้ามาด้วยสุริยญาติก็คือญาติมาจากคำว่าญาตราส่วนสุริยะก็คือสุริยะจักรวาลมันญาตราสุริยะญาติก็คือการเดินของระบบสุริยะนะครับก็จะมีเรื่องโหราศาสตร์ปนดาราศาสตร์เข้ามามันเป็นเหตุเป็นผลแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยเป็นข้อที่สี่ก็จะเป็นเรื่องของการให้ฤกษ์การให้ฤกษ์นี่สำคัญนะเราหยิบมาใช้ในการแก้ไขดวงชะตากันได้เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านที่สนใจอยากเรียนเอาแค่ทำนายดวงตัวเองก็เรียนแค่คอร์สแรกคอร์สเดียวนะครับขั้นประถมนะครับ ปฐมภูมิส่วนท่านที่อยากเรียนไปประกอบอาชีพเลยก็สามารถเรียนได้ทั้งสี่คอร์สนะนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอธิบายเรื่องการสอนให้แบบชัดๆว่าเรียนแล้วได้อะไรบ้างในคราวต่อๆไปแล้วกันเดี๋ยวขอให้ว่างก่อนนะครับสำหรับในวันนี้คงมีเพียงเท่านี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ